สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดฝีมือช่างฉิมกับช่างสอนมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ โดยทั้งสองช่างนี้ จะเป็นช่างที่ อยู่ในยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านทั้งสองมีฝีมือที่ดีแล้วก็เป็นที่เลื่องลือทั้งคู่เลย เดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมฝีมือของช่างสอนก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นมีดของช่างสอน ซึ่งผมก็เคยนำลงคลิปไปแล้ว เป็นด้ามเขากวาง 8 นิ้วครึ่งใบ 5 นิ้วนะครับ รัดหวายให้เก่าๆเดิมๆ ได้มาแบบไหนก็ปล่อยแบบนั้น ไม่มีการแกะการซ่อมใดๆทั้งสิ้น การรัดทองเหลืองนะครับ ลวดลายด้านใน จะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์เป็นเอกลักษณ์ฝีมือของช่างสอน สวยงามมาก มีดเล่มนี้ก็อายุ 90 กว่าๆเกือบจะ100 ปีแล้วครับ ช่างยุคกลางนะครับ สวยงามมากใครที่กำลังตามหาฝีมือ ของช่างสอน ผมว่าเล่มนี้สมบูรณ์แล้วก็สวยงามมาก ถ้าชอบหรือสนใจโทรมาหากันได้เลยครับ ราคายังพอแบ่งปัน ช่างทั้งสองคนนี้นะครับ ฝีมือต้องบอกว่ากินกันไม่ลงเลย มีดช่างสอนจะหายากกว่าช่างฉิมนะครับ เพราะว่าทำมาน้อยกว่า แต่ก็เป็นช่างที่อยู่ในยุคเดียวกันทั้งคู่ ฝีมือ สวยเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะชอบ รูปแบบศิลปะของช่างคนไหน สวยงามเหมือนกัน เป็นมีดหมอที่หลวงพ่อเดิมทำการปลุกเสกเหมือนกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวให้ชมมีดของช่างฉิม เล่มนี้นะครับ ความยาว 9 นิ้ว ขออภัยครับ ความยาว 8 นิ้วครึ่งเท่ากัน ใบจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ ก็รัดหวายให้แต่จะเป็น หวายใหม่ เนื่องจากว่าต้องรัดเพราะว่าหวายเดิมเนี่ยชำรุดไปแล้ว ถ้าเราไม่รัดนะครับ เดี๋ยวฝักจะชำรุดไปด้วย ด้ามไม้ฝักไม้กันทำจากเหล็กดำนะครับ เดี๋ยวมาชมฝีมือของท่านกันว่าลวดลายลักษณะใบมีดจะเป็นยังไง นี่นะครับเล่มนี้นะครับเป็นลายน่องสิงฝีมือช่างฉิม เป็นช่าง ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็อยู่ในรุ่นเดียวกันกับช่างสอนเลย มีดของท่านตีออกมาสวยงามลวดลายที่สลักลงไป ต้องบอกว่าทำออกมาได้ประณีตมาก เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำด้วยมือล้วนๆ ดูเลยครับทุกท่านว่าฝีมือของท่านนะครับ ฝีมือของช่างสมัยก่อนประณีตแล้วก็สวยงามมากขนาดไหน มีดเล่มนี้นะครับ ก็อายุเกือบ100 ปีแล้ว แต่ทุกท่านชมความงามนะครับ สวยสดงดงาม ไม่มีตำหนิเลย เหล็กก็สวยนะครับ มีดเล่มนี้ ผมว่าสวยกว่าเล่มเมื่อสักครู่นะครับ เหล็กจะสวยกว่าแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์กว่า และเป็นงานของช่างฉิมนะครับ ช่างที่มีชื่อเสียงที่สุดของหลวงพ่อเดิมและก็ตีมีดหมอหลวงพ่อเดิมมากที่สุดด้วย ฝีมือของท่านนะครับ ช่างฉิม ทุกท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสวยขนาดไหน น่องสิงนะครับ มีดเล่มนี้สมบูรณ์มาก ใครสนใจนะครับ สอบถามมาได้ที่เบอร์ 098-116-5214 และ LINE นะครับ 064-721-0959 โทรมาสอบถามราคากันหรือแอดไลน์มาสอบถามราคากันได้นะครับ สวยงามมากครับ รับประกันแท้ แล้วก็สวยถูกใจแน่นอน แท้ทันยุค แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกทุกเล่มนะครับ มีดเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หาไม่ได้ง่ายๆ นับวัน ราคาก็ยิ่งก้าวกระโดด แล้วก็มีดหมอพวกนี้ครับ ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลย ทุกวันนี้ก็ต้องเสาะหาตามบ้านชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ มีคุณค่าดั่งทองคำนะครับ แล้วก็พวกด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้ยังพอจับต้องได้ ราคายังพอแบ่งปันนะครับ ใครที่ต้องการพุทธคุณดีๆ ต้องการมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ติดต่อสอบถามมาหาผมได้ครับ ยังพอมีแบ่งปันให้กับทุกท่านที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรหรือสนใจวัตถุมงคลชิ้นไหน ทุกท่านก็อย่าลืมโทรมาหากันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ